สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาอยู่กับบอนสีสวยๆนะคะอุ้ยเพื่อนคะ วันนี้เรานำเสนอเจ้ากรุงเดนมาร์กและไก่สุดสงวนนะคะ เรามาบำรุงกันดีกว่าค่ะ สีสันสดใสแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะไก่สุดสงวนของเรานะคะ งามมากเลยค่ะ อุ้ยสีนี่อยากให้เพื่อนๆเห็นมากเลยนะคะ แล้วเราก็พาเพื่อนๆมาดูสาเดชะแตกยอดแตกหน่อแตกกอแทงหลอดออกมาได้สวยงามนะคะ ต้นเล็กๆก็ยังไม่พอแทงยอดออกมานะคะ กัดสีขาวได้สวยแบบนี้ด้วยนะคะ ดินของเขาก็จะดีมากๆเลยเพื่อนๆทราบไหมคะแบบนี้นะคะ เล็กๆก็แทงยอดออกมาแตกออกมาแบบนี้นะคะ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะเป็นสหัสเดชะนะคะ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ เห็นไหมคะเพื่อน เท้าเศวตฉัตรของเราเป็นพุ่มงามได้แบบนี้ สีกัดสีขาวกระดูกสวยงาม แตกกอออกมาได้สุดยอดแบบนี้กำลังแทงหลอดก็เต็มไปหมดเลยนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ ดูกันชัดๆเลยค่ะ ซูมเข้าไปให้เห็นเลยนะคะ และต่อมาที่เราเห็นนี้นะคะก็คือนางร้ายเรืองภพค่ะ แดงเข้มสะใจนะคะ แตกยอดออกมาเป็นพุ่มกอได้สวยงามกำลังแทงหลอดออกมาได้สวยสะใจเลยจ้ะ ได้พุ่มใหญ่สะใจแบบนี้แล้วยัง มีอีกหนึ่งนะคะก็คือบอนสีไม่เหี่ยวเฉา ง่ายไวนะคะ เพราะอะไรนะคะ คลิปนี้เราให้คำตอบกับเพื่อนๆได้นะคะ แล้วก็เท้าพันตานะคะ ที่เห็นแทงหลอดแตกยอดได้สะใจมากเหมือนกันเลยนะคะ แตกพุ่มออกมาค่ะ และต่อมาที่เราจะนำเสนอให้เพื่อนๆดูนะคะนั่นก็คือบอนสีเงาะถอดรูปค่ะ เป็นบอนสีไทยแท้นะคะ ลักษณะของเขาจะเหมือนรูปเงาะเลยค่ะ อันนี้คือตอนที่เขายังไม่ถอดรูปไปเล็กๆอยู่นะคะ พอตอนเขาถอดรูปออกมา ลักษณะของเขาแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ สวยแล้วก็มีลักษณะเด่นชัดมากเลยนะคะ นี่คือบอนสีเงาะถอดรูปค่ะ กำลังแทงยอดออกมาอ่อนใบอ่อนๆออกมานะคะ ให้เพื่อนๆได้เชยชมค่ะ วันนี้เราจะนำเสนอนะคะเพื่อนๆ สูตรเด็ดเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ที่ทำให้บอนสีและดินบอนสีอยู่ได้นานแบบนี้ คือสิ่งนี้เลยค่ะ สิ่งที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะ ก็คือจุลินทรีย์จาก น้ำหมักมูลไส้เดือนนะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชได้เป็นอย่างดีนะคะ มีเอนไซม์ต่างๆนะคะบำรุง น้ำหมักตัวนี้นะคะ ช่วยทำให้รากแข็งแรงนะคะบำรุงดินนะคะ ช่วยเพิ่มขนาดของลำต้นนะคะ ให้ได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ
กล้วยพัดหนูมาทำไมลูก
และยังไม่พอนะคะเป็นช่วยยาขับไล่ แมลงได้ ด้วยนะ ทีนี้เรามาเริ่มต้นวิธีทำกันเลยนะคะ น้ำเปล่าที่เราอยู่ในถังสีแดงที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะ ก็คือ 5 ลิตรนะคะ น้ำเปล่า 5 ลิตรนะคะ เราก็ จะเอาน้ำหมักมูลไส้เดือนเนี่ยค่ะ ไปผสม ใช้แค่ 2-3 ช้อนโต๊ะ ก็พอแล้วนะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆ หรือเราจะใช้เป็นแก้วรดน้ำนะคะ เดี๋ยวเราก็เริ่มต้นทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องเปิดฝาขวดออกก่อนค่ะ มีน้องมาช่วยด้วย1ตัวอีกแล้วนะคะ มีน้องมาช่วยด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้แค่น้ำปุ๋ย น้ำมูลไส้เดือนนี่ค่ะ เทลงไปผสมน้ำเลยนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันแค่นี้ค่ะ ง่ายๆ แล้วเราก็ผสมใส่ในฟอกกี้นิดนึงนะคะ ถ้าเราจะไปฉีดตามทางใบให้กับต้นไม้ได้ง่ายๆเลยนะคะ แค่นี้ค่ะ เขย่าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตักใส่บัวแล้วก็สามารถที่จะไปรดทั้งทางใบและทางดินให้กับต้นไม้ของเราได้เลยนะคะ เคล็ดลับดีๆง่ายๆแค่นี้เองนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำมารดไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์จันแดงไม้มงคลนะคะ โกนิมาทุกชนิดค่ะ รดทั้งใบ รดทั้งต้น ถึงโคนต้นได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นซาวนาดูนะคะ เราก็สามารถ รดใส่กระถางแบบนี้ได้เลยนะคะ โกนิมาทุกชนิดได้ หมดเลยนะคะ เสน่ห์จันแดงโกเมนแล้วก็ลดได้เลยนะคะบำรุงได้เป็นอย่างดีนะคะใส่แก้วแล้วเราก็สามารถลดได้โคนใส่ต้นไม้เลยนะคะ ผสมสูตรก็คือ 5 ลิตรต่อน้ำต่อ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็สามารถฉีดพ่นทางใบหรือว่า รดตามโคนต้นได้เลยนะคะ หรือเราจะ
โสดเยอะกระถางนี่แหละ
ฉีดพ่นทางใบให้กับบอนสีของเราได้นะคะ รับรองว่าสุดยอดมากเลยค่ะเพื่อนๆ
แล้วมันก็จะเยอะที่เก่า
แค่นี้เพื่อนๆก็จะมีบอนสีที่สีสวยและก็มีไม้มงคล ที่ ให้เพื่อนๆได้เชยชมได้นานๆเลยนะคะ เพราะว่ามูลไส้เดือนนี่เขาสามารถบำรุงดินด้วยนะคะ บำรุงดิน เสริมแร่ธาตุให้กับดินได้เป็นอย่างดีนะคะ ทำให้พืชแข็งแรงนะคะ ถ้าดินดีนะคะ ผลผลิตออกมาต้นไม้ดอกไม้ของเราก็จะมีสีสวยสีแจ่มแบบนี้นะคะ ทุกอย่างนี่ขึ้นอยู่กับดินด้วยนะคะ แล้วยังไม่พอแล้วก็ให้ทางใบด้วยนะคะพ่นทางใบ เราก็จะได้ไก่สุดสงวนที่ชมพูวิ้งสวยแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แค่นี้ค่ะเคล็ดลับง่ายๆที่จะนำเสนอกับเพื่อนๆวันนี้นะคะ พืชทางน้ำไม่ว่าจะเป็น Coffee Cup เราก็สามารถฉีดไปได้เลยนะคะ ต้นไม้ที่ชอบอยู่กับน้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นกวนอิมฮกหลงนะคะ ฉีดพ่นทางใบให้เขาได้เลย นางไหมแล้วก็ฉีดใส่นะคะ เริ่มแตกยอดแตกกอออกได้สวยงามนะคะ เท้าพันตานะคะ ฉีดพ่นให้เขาได้เยอะๆเลยนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นพระนารายณ์เรืองภพที่แตกยอดออกได้ขนาดนี้นะคะ
คลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์นะคะสำหรับเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องมาริสา channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ไปค่ะ ลาเพื่อนๆหน่อยเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลาเพื่อนๆหน่อยเลย บ๊ายบาย